มาร่วมงานเปิดตัวหนังเรื่องใหม่แม้จะเป็นเพียงหนังสั้นนะครับแต่ก็ทำให้ได้รับพลังใจกลับไปเต็มๆเพราะว่าห่างจากบรรยากาศแบบนี้ไปนานเลยนะครับสำหรับคุณปื๊ด
ค่ะ
ธนิตย์ จิตนุกูลครับกับผลงานกำกับหนังเรื่องครูข้างถนน ซึ่งอยู่ในโปรเจกต์รวมหนังสั้นหยาดน้ำเพื่อชีวิตครับก็เล่าเรื่องราวของครูผู้เสียสละครับซึ่งนี่ถือว่าเป็นผลงานล่าสุดของคุณปื๊ดเลยนะครับเพราะว่าถ้าถามถึงโปรเจกต์หนังเรื่องใหม่ของตัวเองในรอบกว่า 8 ปีที่บอกไว้ว่าจะทำเป็นหนังแอคชั่นมีนักแสดงต่างชาติด้วยนะฮะก็อาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งแหละครับเพราะตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมงานการเขียนบทแล้วก็เริ่ม casting ครับซึ่งทุกอย่างที่ล่าช้าไปก็เป็นผลพวงมาจากโควิดนี่แหละครับทำให้ต้องปรับแผนการทำงานเยอะเลยโดยเฉพาะเรื่องแหมปัญหาใหญ่วงการหนังฮะเงินทุนที่ยังไม่มีความแน่นอนครับ
ปัญหาโควิด ตอนนี้ มันแทบจะไม่มีแล้วนะครับ คือมันเรื่องกักตัวเรื่อง ใดๆเนี่ยมันเป็นแผนที่เราเซตไว้แล้วเพียงแต่ว่าเรารอเงินทุนครับ เงินทุนที่มันเป็นจริง นะครับ ซึ่ง เรื่องเกี่ยวกับ ศิลปะมวยไทยที่หายไปจากชาติเรา โดยวงการพนันเข้ามาทดแทนทั้งออฟไลน์และออนไลน์ แล้วเป้าหมายของเราก็คือ อยากจะเอา ความเป็นศิลปะมวยไทยไปให้โลกได้รับรู้ว่ามันมีความงามอยู่ นะครับ มันไม่ใช่แค่เป็นการต่อสู้ที่โหดร้ายนะครับ มันเป็นวิชา ตั้งแต่โบราณโบราณแล้วครับ
แม้สถานการณ์จะยังไม่กลับมาเหมือนเดิม 100% นะครับแต่จากประสบการณ์ของคุณปื๊ดเองอยู่วงการมาเป็น 10 ปีเลยก็เชื่อว่าหนังไทยจะยังได้รับการตอบรับที่ดีเหมือนเดิมครับไม่เฉพาะหนังที่ฉายโรงแต่ว่ายังรวมไปถึงหนังบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่ก็เป็นอีกช่องทางให้คนทำหนังได้มีพื้นที่ในการปล่อยของครับ